ระยะยิง การยิงจากสะโพกความแม่นยำทั้งหมดจัดเต็ม ปืน ไรเฟิลจู่โจม S R สาม M F เจ็ด อัปเกรด อุปกรณ์ เต็มรูปแบบ ด้วยการสนับสนุนจากอุปกรณ์ E Z Front Foregrip และ Q R Rear Stock ใหม่ ได้ก้าวข้ามข้อจำกัดของ S R สาม M เวอร์ชันเก่าอย่างสิ้นเชิง การเพิ่มการยิงจากสะโพกไม่มีความแม่นยำ การเพิ่มความแม่นยำไม่มีระยะยิง การเพิ่มระยะยิง ไม่มีการยิงจากสะโพก ทั้งหมดเป็นเรื่องในอดีต ครั้งนี้ฉันจะจัดเต็มทั้งหมด วิดีโอนี้จะนำเสนอ สาม วิธีการปรับแต่ง S R สาม M ที่สมบูรณ์แบบที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดในเวอร์ชันปัจจุบัน S R สาม M ปืนไรเฟิลจู่โจม ถูกจัดอันดับเป็นอาวุธระดับ สาม ความแข็งแกร่งอย่างเป็นทางการคือ S-Class ข้อดีคือสามารถทำได้ทั้งการยิงจากสะโพกและการเล็งผ่านศูนย์เล็งได้อย่างสมบูรณ์แบบ และสร้างความเสียหายปลอมสูงมาก และความเสียหายต่อการยิงสูง เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมเพียงชนิดเดียวที่สามารถกำจัดหัวที่ทนทานได้ใน สอง นัด ลำตัวก็สามารถตายได้ใน สี่ถึงห้า นัด และยังมีค่าลดทอนที่ดีที่สุดในบรรดาปืนไรเฟิลจู่โจม ด้วยการปรับแต่งที่สามารถยิงจากสะโพกและเล็งผ่านศูนย์เล็งได้พร้อมกัน S R สาม M สามารถเพิ่มพลังการต่อสู้ในระยะประชิดได้อย่างเต็มที่ และยังคงมีพลังการต่อสู้ในระยะที่ไกลกว่า ซึ่งปืนไรเฟิลจู่โจมอื่นๆ ไม่สามารถทำได้ แต่ S R สาม M มีข้อเสีย สอง ประการ ประการแรกคือ ความเสียหายปลอมของปืนนี้สูงเกินไป ความเสียหายต่อเนื้อยังพอรับได้ แต่เมื่ออัตราการยิงเต็มที่ทำให้เกิดการฆ่าที่รวดเร็วในระยะประชิด บางครั้งอาจจะพลาดไปหนึ่งนัดและถูกฆ่ากลับ อย่างไรก็ตาม นี่ขึ้นอยู่กับทักษะการยิงของคุณ ไม่ส่งผลมากนัก ประการที่ สอง ค่อนข้างร้ายแรง ระยะยิงพื้นฐานของปืนนี้ต่ำเกินไป เกิน ยี่สิบ เมตร จะเริ่มมีการลดทอน ความเสียหายจะลดลงอย่างมาก กลายเป็นระดับ S M G สี่สิบห้า โดยรวมแล้ว ข้อดีของ S R สาม M ยังคงมากกว่าข้อเสียอย่างมาก ในการต่อสู้จริง ควรควบคุมระยะห่างให้ดี ดังนั้น อุปกรณ์เวอร์ชันใหม่ ส่งผลกระทบต่อ S R สาม M อย่างไรบ้าง เช่น กริบหน้าและกริบหลังที่ใช้ในเวอร์ชันเก่า เป็นตัวเลือกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สูญเสียการควบคุมแรงดีดปืน และอัตราการใช้คุณสมบัติต่ำ ส่วน E C Front Foregrip มีคุณสมบัติที่ใช้งานได้ทั้งหมด และยังช่วยลดแรงดีดปืนได้ ส่วนพันท้ายไม่ต้องพูดถึง S R สาม M ถูกออกแบบมาให้มีความสามารถทั้งสองด้าน ซึ่งต้องใช้ทั้งการเล็งผ่านศูนย์เล็ง และการยิงจากสะโพก ในเวอร์ชันเก่าจะใช้กริบหลังและพันท้าย เพื่อแลกเปลี่ยนคุณสมบัติ ส่วน Q R Stock ในอุปกรณ์เดียว มีทั้งการเล็งผ่านศูนย์เล็งการยิงจากสะโพก และแรงดีดปืน ดังนั้น คุณสมบัติเต็มรูปแบบของ S R สาม M ในเวอร์ชันใหม่จึงดูดีมาก การยิงจากสะโพกมากกว่า ร้อย ในขณะที่แรงดีดปืน และความแม่นยำในการเล็งผ่านศูนย์เล็งถูกจัดเต็ม ต่อไปนี้คือแผนการปรับแต่งและภาพแสดงแรงดีดปืน ทั้ง สาม แบบเป็นการปรับแต่งเต็มรูปแบบระดับสูงสุด ที่เก็บเสียง Echo เน้นระยะยิงสูงสุด ยี่สิบสอง เมตร ความแม่นยำและการยิงจากสะโพกอยู่ในระดับปานกลาง ที่เก็บเสียง Multi-Caliber มีแรงดีดปืนต่ำที่สุด ไม่มีแรงดีดปืนในแนวนอน การยิงจากสะโพกเกือบเต็มที่ แต่การควบคุมจะช้าลงเล็กน้อย ที่เก็บเสียง Shadow Exclusive การยิงจากสะโพกดีที่สุดในเกม การควบคุม หกสิบ ไม่จำเป็นต้องเปิดศูนย์เล็ง มาเริ่มการต่อสู้จริงกัน แมตช์แรกที่เราเล่นคือ Zero Dam เริ่มเกมด้วยการทำภารกิจ ทำไมความคืบหน้าของฉันถึงช้าขนาดนี้ ตอบคำถาม หนึ่งนาทีหลังจากเริ่มเกมภารกิจก็เสร็จสิ้น ทหารของด็อกเตอร์ถูกขัดขวาง อย่ากลัว บิตเตอร์สมาช่วยคุณแล้ว ไม่ไม่นะ ทำไมถึงตาย ตำแหน่งนี้ไม่ค่อยดี อาขาหักด้วย ทหารสี่คนไม่เป็นไร เราไปสู้กับคนก่อน ตรงนี้เห็นคนอยู่ทางซ้ายสุดของโรงรถ ฉันจะใช้ท่าหมุนตัว ทำเครื่องหมายไว้ เดี๋ยวบลูสกายจะใช้ท่าไม้ตายกัดเขา อย่าเพิ่งไปกัด ฉันจะช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน ฟังให้ดีมีคนย้ายที่ทางซ้าย บลูสกายท่าไม้ตาย พร้อมแล้วออกไปเลย ไปจัดการพวกมัน ฉันจะหา ฉันเอง ทหารของด็อกเตอร์ที่ชั้นสองของโรงรถถูกบลูสกายถอยกลับไป แล้วพวกเขาก็วิ่งหนี ดูเหมือนจะเป็นทีมสองคน ไม่สนพวกเขาไปเก็บของก่อน โอ้โห ของดีนี่ แมกกาซีน เอ็ม สิบสี่ สีทอง แล้วฉันก็ปรับแต่งการตั้งค่า เพื่อนร่วมทีมเจอทีมเต็มยศที่ตู้คอนเทนเนอร์ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มีคนอยู่ข้างหลัง เอ๊ะ ไม่ใช่ เห็น Red Wolf ซ่อนอยู่ข้างหลัง โอ้แย่แล้ว โดนพายุโจมตี แต่ไม่เป็นไร พวกเขาล้มไปหนึ่งคน มุมมองไม่ดี ไม่สามารถสู้ได้ Red Wolf ที่เพิ่งยิงไปไม่น่าจะอยู่ในทีมเดียวกัน ฉันเพิ่งยิง Red Wolf ไป ฉันจะช่วย ฉันจะช่วย Blue Sky ช่วยขับไล่ศัตรูออกไปได้ ฟื้นคืนชีพและเรียกผึ้งน้อย จากนั้นก็ฟื้นฟูพลัง Blue Sky ได้รับบาดเจ็บ ไม่เป็นไร เชื่อฉัน ฉันสามารถสู้สามต่อหนึ่งได้ ศัตรูที่เสียชีวิตเพิ่งถูกฉุบขึ้นมา ฉันสร้างควันเพื่อปิดกั้นและสร้างเสียง นี่คือยุทธวิธีของผู้บรรยาย มีเพียงฉันที่มองเห็นศัตรู ถ้าศัตรูเห็นพวกเขาก็จะตาย เติมพลังและหยิบลูกบอลหกลูก รอบนี้หนึ่งต่อหนึ่งฉันได้เปรียบ ถ้ากัดไม่ได้ ฉันจะช่วยคุณ ยอดเยี่ยมกัดพลาด ลองไล่ตาม แย่แล้วผู้เล่นที่มีทักษะมากที่สุดใน Delta Force ลืมไปก่อน ช่วยคนก่อน ใช่ ฉันต้องการช่วยคุณ พิสูจน์แล้วว่าผึ้งน้อยของฉันไม่ดีเท่าผึ้งจริง บลูสกายขึ้นไปกัดศัตรูจนตาย ไม่รู้ว่าพวกคุณจำอันก่อนได้ไหม Red Wolf ที่ขโมยสี แน่นอนเพื่อนร่วมทีมของเขาอยู่ใกล้ๆ ไปทางซ้าย เรียกหัว ลีเฮง เกือบจะทำให้ผู้บรรยายติดกับ สุดท้าย แมตช์นี้เก็บของได้ได้กำไร สาม ล้าน ค่าใช้จ่าย เจ็ดร้อยห้าสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอาละมาเล่น Rocket Secret อีกครั้ง ลืมบอกไปเมื่อกี้ ทั้งสองแมตช์นี้ ฉันใช้เวอร์ชันระยะยิงสูงสุด การปรับแต่งนี้มีระยะยิงไกลที่สุด และมีศักยภาพสูงสุด แม้ว่าการยิงจากสะโพกจะไม่สูงที่สุด แต่ก็ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม องศาซึ่งแม่นยำมาก เจอสามคนตรงทางรถไฟ พวกเขากำลังทำอะไร แม้ว่า เอส อาร์ สาม เอ็ม จะมีพลังการต่อสู้ในระยะไกล แต่ปืนกลเล็กก็คือปืนกลเล็ก แน่นอนว่าเกินระยะยิงไม่สามารถสู้กับไรเฟิลได้ กัดได้หนึ่งคน มีอีกคนอยู่ข้างหลัง Blue Eye จะไปสู้กับเขาได้ไหม ฉันถามเขาว่าปล่อยมือ เขาคงจะโดนระเบิดของฉัน เขาคงจะโดนระเบิดของฉัน อีกคนอยู่ในขบวนรถ ไม่นะ ฉันไม่เข้าใจ คนพวกนี้กำลังทำอะไรอยู่ที่นี่ มาถึงประตูใหญ่แล้ว ยังไม่เข้าไป รู้สึกว่ามีอาวุธร้ายแรงอยู่ข้างใน ไม่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะออกมาแล้ว โอ้ รอบนี้จะออกได้ไหม โอ้ มีคน ไม่โดน โอ้โห ทหารเยอะขนาดนี้มาเก็บของกันหมดหรอ ไม่จำเป็น ให้บลูสกายช่วยทีมก็ไม่เป็นไร ทำได้ดีมาก ไปจัดการพวกมัน กัดได้คนหนึ่ง อีกคนเพิ่งถูกชุบเป็นโอกาสที่ดี โดนไฟช็อตข้างหลัง ด้านซ้าย เขาโดนฉันกัดแล้ว ข้างหลัง ในที่สุด สิบเก้า นาทีเข้าสู่บูเฟต้า แล้วก็ถึงช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมาน มี สาม ทีมในหอคอย แต่ละทีมมาหาบ้านที่แข็งแกร่ง แล้วก็ตั้งหลัก นอกจากเทมเพสของฉันที่สามารถโจมตีได้ ใครอีกที่สามารถโจมตีได้ ต้องใช้หมวกกันน็อกสำหรับต่อสู้ขึ้นไปบนยอดหอคอยค้นหา ในระหว่างนั้นเทมเพสของศัตรูก็เปิดท่าไม้ตายมาหาเรา ไม่น่ามาเถอะ วิธีเล่น Hazard Operations ที่ถูกต้องที่สุดคือการเลี้ยงดู เอ๊ะแมงมุมนี่ปีนขึ้นมายังไง ไม่แมงมุมตัวนี้มีทักษะอะไรถึงปีนขึ้นมาได้ แล้วก็ลงไปอีก เริ่มเลย เริ่มเลย ไปเลย เทพเจ้าบลูสกายของฉัน ท่านแม่ทัพบลูสกายไปเลย คุณจะไปพร้อมกับแมงมุมของฉันเปิดท่าไม้ตายแล้วหรือยัง นับเป็นหัวแตกบาดเจ็บสาหัส ด้านซ้ายตรงลิฟต์ทำให้ทั้งสองทีมเข้ามา นี่คือบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงของ Hazard Operations อู้ ดึงดูดสี่คนมา อยู่บนนั้น ห้า นาทีแล้วก็ลงมา ครั้งนี้ทั้งสองทีมเหมือนจะสู้กันเสร็จแล้ว เข้าใจแต่ฉันคำนวณไม่ค่อยถูก ปรับตำแหน่ง ถ้า สาม ต่อ สาม ก็ไม่รีบ สามคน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